ชิมมันก่อนครับผมว้าทายไปเลยมามานะมื้อนี้เห็ดแนวกินแซ่บๆไว้สิตำบักขามน้อยใส่หน่อไม้ส้มเอาไปกันครับจัดไปมาพริกยังใส่โลดมีพริกหน่อยพริกง่ายใส่ไปโลดมีใส่ทั้งพริกแห้งโอ้เน่าพริกก็เน่าเพราะว่าเก็บมาเลือกไม่ใหญ่มาเลือกพริกออกไหมมาพริกเก็บบ่ได้ตั้งใจตัวแล้วมาจัดการครับใส่พริกแห้งพริกแห้งจัดจานลงสากหน่อยสากหน่อยโอ้โอ้ขามลงไปอู้นะครับหน่อไม้ส้มลงหน่อไม้ส้มเงาลืมใส่หัวหอมปัดหัวหอมแดงซะก่อนมันหอมหอมหอมแดงก็ได้ตำใส่น้ำกันดูโอ้ยสปาแดกตามด้วยผงนัว original คลุกเคล้าเข้ากันเรียบร้อยกินได้กินได้บัดกินได้อู้ฝุ่นนะกินกันครับมัน บ่ทันใจชิมมันก่อน แซ่บหลายหนูหลายแซ่บหลายหนูหลาย โอเคโอเคแม่